ส่วนคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะก็คือถ้าใครอยู่ในวัยทำงานหรือว่าอยู่ในช่วงสิบแปดยี่สิบนะ ก็คือหรือว่าอยู่ในวัยทำงานต้นๆนะ ก็คือ <coughs> วันสามร้อยได้เจ็ดพันกว่าใช่ไหมก็อาจหักไว้เดือนสองพันก็ได้เป็นเงินเก็บ ก็ หาเวลาว่างซื้อกองทุนรวมก็ได้ กองทุนรวมทอง กองทุนรวมหุ้น เวียดนามกองทุนรวมนู่นกองทุนรวมนี่ ผมรับรองเลยถ้าคุณอายุสามสิบนะ คุณได้จับเงินล้านเก็บเงินเพียงเดือนสองพัน ถ้าคุณมีมากกว่านั้นคุณก็อาจไปมากกว่านั้นก็ได้ กองทุนหุ้นเวียดนามโตปีละสิบสองเปอร์เซ็นต์บางปีโตมากกว่านั้นอีก แล้วทองก็ราคาขึ้นทุกปี แล้วคุณอาจเสี่ยงโชคเดือนละบาท เดือนละใบก็ได้เสี่ยงโชคเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ก็แค่แปดสิบบาทก็คือเสี่ยงโชคเดือนละใบก็ได้ไม่ต้องไปเล่นเยอะหรอก แล้วก็ อาจถ้าก็ค่อยๆศึกษาไปพอคุณอายุสามสิบจับเงินล้านได้คุณก็ออกมาเป็นทำธุรกิจของตนเองหรือว่าเป็นเทรดเดอร์ก็ได้เหมือนผม ก็ไม่ต้องเป็นไปเป็นขี้ข้าใครคุณได้จับเงินล้าน บางทีมีสองสามล้านนู่น ถ้า ถ้าอยู่ในช่วงอายุสิบแปดถึงยี่สิบเนาะเพราะในวัยทำงานเนี่ยคุณมีเวลาปีหนึ่งมีสิบสองเดือนจำผมไว้จำคำผมไว้ สิบปีมีร้อยยี่สิบเดือน แล้ว ออมเดือนสองพันกองทุนทบต้นทบดอกคุณได้เงินปันผลมาคุณก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม ได้เงินพิเศษพิเศษได้โบนัสมาก็ไม่ต้องใช้ช่วงแรกก็ประหยัดไว้ก่อนคนที่มีเขาประหยัดทั้งนั้นแหละ ใครมาถามยืมเงินก็บอกไม่มีไม่มีไม่มี พยายามประหยัด เงินเดือนคุณเพิ่มขึ้นทุกปีนะต้องบอกไว้ก่อนถ้าใครไม่อยากเป็นขี้ข้าใครไปทั้งชีวิตนะ ฟังคำผมไว้ผมยังเสียใจทุกวันนี้เลยในวัยที่สามสิบห้าย่างสามสิบหกไม่มีเงินเก็บจำคำผมไว้นะ คนที่คุณช่วยใน ในที่ทำงานน่ะ มันพึ่งไม่ได้ ถ้าคุณออกอ่ะมันก็ไม่นับถือคุณแล้วคุณไม่มีผลประโยชน์ให้มันมันก็ไม่นับถือคุณแล้วไม่ว่านายจ้างไม่ว่าเพื่อน คุณลองบอกว่าไม่มีเงินแล้วมันจะคบคุณไหมเพราะว่าชีวิตคุณทำงานไปเลิกงานมาก็กลับหอ นอน ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากหาดูซีรุมซีรีส์คลายเครียด เที่ยวพักผ่อนบ้างเที่ยวภูภูเขาบ้างลาพักร้อน ปีหนึ่งคุณก็มีเงินเที่ยวแล้ว ก็คือถ้าใครไม่มีเวลาถึงขั้นไปซื้อเองก็ตั้งพอร์ต ซี ดี เอ็ม เอ ก็ได้ไล่ซื้อหุ้นเติบโตที่ตลาดหลักทรัพย์ตั้งให้ แล้วก็ซื้อกองทุนรวม เย็นๆก็ได้ หลังเลิกงานก็ได้ซื้อกองทุนรวม ซื้อได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ซื้อเดือน สองพัน สามพัน เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็แบ่งครึ่งๆ เก็บกินเก็บไว้ในธนาคาร สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ก็ครึ่งๆ เงินปีนี้เงินเดือนขึ้น สามร้อย กูซื้อกองทุนเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กูเอาไปกินจ่ายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อเดือน ถ้าคุณคิดได้นะ เงินล้านไม่หนีคุณไปไหน ฟังคำผมไว้ อย่าเลือกเพื่อนมากกว่าความสบายของชีวิตตนเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คุณไม่มีเงิน หมาตัวไหนมันก็ไม่มองคุณ ถ้าคุณมีเงินมีแต่คนเข้าหา ถ้าคุณอยากมีเงินล้านนะ แล้วก็ไม่ต้องให้ใครยืม ถ้าคุณคิดให้ใครยืมนะ คุณเอาให้เขาไปดีกว่า แล้วบอกว่ามีเมื่อไหร่ค่อยคืนกู ถ้าคุณคิดได้นะ แต่ถ้าคุณคิดว่าให้ยืม ให้ยืม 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 ถ้ามันไม่มีปัญญาใช้ขึ้นมาล่ะ คุณก็ทวง โดนฆ่าอีก โดนทวงแล้วทวงอีก ทวงแล้วทวงอีก คนไม่มีต่อให้ทวงแทบตายมันก็ไม่มีน่ะ ถ้าคุณมีคุณก็ให้ให้ยืม โอเค เข้าใจ ฉลาดบ้างอะ ผมสอนในวัยสามสิบห้าย่างสามหก เมษายนนี้ผมก็สามหกแล้ว ผมไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว ผมผ่านโลกการทำงานมานับสิบปี ใช้เงินฟุ่มเฟือย ได้กิน โดนแฮ็กบ้าง โดนอะไรบ้าง ธนาคารไม่รับผิดชอบนะโดนแฮ็กผ่านทรูมันนี่ ไม่ใช่ว่าผมโง่นะ แต่ก็คือโดนกันเยอะ คุณก็เห็นข่าวอยู่ว่าโดนกันเยอะกันกดลิงก์กันนู่นกันนี่ คุณก็เห็นข่าวอยู่ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โอเค บ๊ายบาย โชคดี ถ้ามีเงินล้านแล้วมาอวดกันด้วยนะ ผมไม่เอาหรอก อันนี้บอกด้วยความหวังดี มีเงินล้านก็ไล่อวดเลย คุณก็อาจซื้อรถยนต์มือหนึ่ง เงินสดก็ได้ ซื้อบ้านเงินสดก็ได้ ไม่มีบ้านไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีบ้านเนี่ย คุณต้องเป็นขี้ข้าเขาอีกสามสิบปี เดือนไหนไม่มีจ่ายธนาคารก็ยึด ไม่มีรถยนต์ไม่เป็นไร ไม่มีจ่ายเขาก็ยึดรถคุณ คุณขับมอเตอร์ไซค์กระจอกกระจอกสักสิบปีไม่ตายนะ แต่เอาคุณวินนี่ไม่มีจ่าย คุณจะอายไปทั้งชาติ โอเคเข้าใจ